สวัสดีค่ะ วันนี้ยายต้อยจะมา ทำผัด ผักบุ้ง ราดข้าวให้หลานชายจ้า เอาไป ผัดกันเนาะว่า เทคนิคของใครจะเป็นยังไงเนาะ ยายต้อยซื้อมา ยายต้อยก็ล้างแล้วเด้อ หลานชอบหลานชายมันมากิน ออกมันๆนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันว่าเฮาสิเฮ็ดคือกันบ่ ผัดผักบุ้งแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะจ้ะ ผัดตามความเป็นจริงนี่ล่ะจ้ะ บ่ต้องมาพิถีพิถันอิหยังเนาะพี่น้องเนาะผัดลาวๆเฮา ให้พี่น้องเบิ่งว่าเออยายต้อยเลาผัดจั่งใดยายอันนี้ เลาผัดผักบุ้ง ซื้อผักบุ้งมา มัดละ10 บาท ซื้อผักกระเฉดน้ำมาพร้อมว่าสิผัด เดี๋ยวสิผัดผักกระเฉดน้ำให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ว่าเทคนิคการผัดให้มันกรอบว่าเฮ็ดจั่งใด ให้มันกรอบโดนเนาะ ยำกินกรุบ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 คือร้านภัตตาคารเขาเฮ็ดเลย แต่ว่ามื้อนี้เฮามา เฮ็ดอันนี้ก็กระเทียมเฮาธรรมดานี่แหละจ้ะพี่น้อง ทุบมาโลกโปกเป๊กนี่แหละของบ้านๆเฮา จะกินของ ฮารูฮาราหลายมันมีแต่โรคมีแต่ภัย แต่สมัยใดก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะกินก็บ่มีโรคบ่มีภัยบ่มีโควิดอยู่ ญ้อนมันดีมันสะอาดหลายนี่ ที่ทอนี่ล่ะค่ะนี่ ผัดบ้านๆเฮา เบิ่งเด้อบัดนี้ยายต้อยสิ ผัดให้เบิ่ง ก่อนอื่นก็จุดไฟก่อน ซื้อกระทะมาก็บ่ได้ผัดจักเทื่อพี่น้อง จนกระทะเป็นสีลายต่างแล้ว ใส่ลงไป บ่เป็นหยังดอก ใส่มันจะต้อยใส่น้ำมันนั่น น้ำมันบักพร้าว เอาไปผัดรวมกันเลยค่ะ ทั้งกระเทียมเลยค่ะ ผัดรวมกันเลย เห็นบ่พี่น้อง ผัด อันนี้ก็ผักบุ้ง ผักบุ้งบ้านเฮา ผักบุ้งจีนจ้ะ ซื้อมา 10 บาท เทผักบุ้งลงจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮาเด้อ หอมไหมจ๊ะ หลังจากผัดแล้วนะคะ ยายต้อยก็จะใส่น้ำ ใส่พริก พอใส่พริกแล้วยายต้อยก็จะใส่ ผ่อนไฟนิดหน่อย เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะ ใส่ผงชูรสหน่อยนึง คันเฮาผัดอันนี้นะ เฮาเหยาะน้ำปลานิดนึงนะคะพี่น้อง นิดเดียว เคล็ดลับของเขาคันผัดอันนี้นะ คันผัดผักบุ้งไฟแดง เฮาอย่าไปใส่อันอื่นให้มันมากความไปค่ะ มันสิเสียรสชาติ ใส่นี่ ของแซ่บก็คือเต้าเจี้ยวเฮานี่ล่ะ น้ำตาลก็ใส่พอเป็นวิญญาณนะพี่น้อง ใส่หลายมันสิคือจั่งผัดผักชนิดอื่น มันสิบ่มีรสชาติอันที่เป็นส่วนโตของเขาน่ะนะจ๊ะ บัดนี้เฮาก็มาเร่งไฟเลยจ้ะ ยายต้อยเฮ็ดไฟแดงบ่เป็นเนาะ กระทะก็ใหญ่ ข้อมือก็เสีย นี่แหละค่ะ ผัด แตะๆ เบิ่ง ได้แล้วจ้ะ บ่ต้องเฮ็ดอิหยังมากหลาย ผัดผักบุ้งแบบบ้านๆ กับข้าว ข้าวสวยร้อนๆ จ้ะ ราดลงไปเลยเด้อพี่น้อง ข้าวสวยร้อนๆ หลานชายมันบ่มัก มันบ่มักเป็นน้ำๆ มันมักแห้งๆ นี่ค่ะ ผัดผักบุ้ง ผักบ้านๆ เฮานี่แหละจ้ะ พู้น